อะไร นี่นะคอนเทนต์มัน no content อยู่แล้ว
โอ้ต้องเข้าไป
อะไรนะสายกร no plan is อะไรนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ The plan is no plan
ที่คุณพูด แบบเออ the plan is no plan นะ
เดี๋ยวสรุปเราต้องเข้าไปนี่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่อะไร
ไปกดตังค์ก่อนเราต้องวิ่งเส้นเก่าใช่ไหมเนี่ย
ก็มีอยู่สองหมื่นนั่นแหละ แต่เลขศูนย์ออกสองสามตัว เออก็ไปเซ็นเก้าตัวที่ไปได้
อ๋อมันจะเพราะว่าเราต้องกดตังค์นะ เอาสรุปจะไปไหนเนี่ย
อืม จะไปกันเหลืองไง
เดี๋ยวนะก้านเหลืองก้านเหลือง
กันเหลือง สี่คนเลย
ก้านเหลืองเรา เขาต้องเอารถสามล้อเข้าไปนะ
นะก็รถคุณนี่แหละมันเข้าได้มันคันเล็กๆไม่ใช่เหรอ
เออ
นี่ไอซีวิกเนี่ย
เอาเราเราแบบว่าไปทำลายเขาเลยเหรอ
ไม่ได้ทำไม่ได้จะทำร้ายอะไร
คือถ้าเขาไม่นะ อ๋อ
ก็ไป ไปไปทิ้ง
แต่ว่าถ้าก้านเหลืองมันต้องวิ่งเข้าเส้นเก่านะพี่เต้าเพราะว่ามันต้องไปต้องไปกดตังค์ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครมีเงินสดบ้างพี่หมวดมีเงินสดไหม
กดทางไหนกดทางไหนกด
ไม่มี
โอ้โห
ไม่มีเงินสด
พี่เจ
อันนี้มันมีมันมีแต่เงินในในบัญชีนั่นแหละ
เอาแล้ว
มีเขาโอนเข้าไง
แล้วเราไปโอนตรงนั้นได้ไหมล่ะ
โอนไม่เป็นโอนยังไงผมคนโบราณ คุณมีไหมล่ะคุณ
โบราณนะ
คนยุคแปดศูนย์เหรอ
มีโอนไหมล่ะ
ไม่มีเหมือนกัน
ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวต่างไปเราไม่มีเนาะมา
โอ้ ไม่
คุณโบราณขนาดไหนเนี่ย
แปดศูนย์แล้วล่ะ
ก็โบราณ อะไรก็จะโทรศัพท์มันจะไปโอนเงินได้ไง
ยุคไอ้ ออฟ
มันมีแต่ตู้ไม่ใช่เหรอ
ยุคออสบาลันดีอ่ะคุณรู้จักออสบาลันดีไหม
ทุกกดตู้นะ อืม
โอ้
ว่าอะไรวะเราเราเรียนภาษาเจ้าว่าเราขาวรู้จักอยู่
อะไรออสประหลาดดีเลย
ออสบาลันดีอ่ะ
ไปตู้นั่นแหละไปไปตู้ก่อน
สรุปไปตู้
ไปตู้ก่อน
ต้องวิ่งเส้นเก่านะทีเนี้ยวิ่งเส้นคุณว่า
เส้นเก่าก็ไป อืมคุณว่าเส้นเก่านั่นแหละโอนไม่เป็น
มี
ไม่เป็นโอนไม่เป็นไปตู้ไปตู้ไปตู้
ตู้แบบ
ไปตู้
ตู้หยอดไอ้รอรอรถทัวร์ไหม
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
หรือว่าเราหรือว่าเราไปธนาคารในห้างในมุก
ก็ได้ก็ได้มันเปิดอยู่มัน
แล้วคิวกดบัตรคิวอะ
แบบว่าแต่ก่อนเนี้ยผมไปรอรถผมก็ไป
ต้องบัตรคิวนะ อ๋อไปตู้แล้วไปตู้นะไปตู้
นั่งอยู่ใกล้ๆตู้ครับแล้วผมก็หยอดเหรียญ
ไปตู้ไปตู้
นี่ถ้าเราไปเส้นใหม่เนี่ยมันถึงแล้วนะเนี่ย
ห้าบาท
ก็ไปตู้นั่นแหละผมผมผมโอนไม่เป็น
ผมก็ไปหยอดเหรียญห้าบาทแล้วครับที่ตู้ปกติผมก็ขอฟังเพลง
นั่นแหละผมโอนไม่เป็นไปตู้นั่นแหละไปตู้แหละ
รักคงยังไม่พอ
ไม
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไรคุณอะไรเนี่ย
่ อะไรแล้วคุณยังไม่พอโอ้
คุณแต่กรเนี่ย
ผมก็ไปขอเพลงรักคง
โอ้
สรุปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปจะไปหรือไม่ไปถ้าไปเนี่ยเขาคิดสี่คนเนี่ยคนละห้าสิบบาทสองร้อยเลยนะ
สามล้อนะสามล้อข้ามสะพานนะ
แต่พี่เชเนี่ยสรุปเอายังไง จะข้ามไหมหรือจะเอาตรงไหนดี
ไปตลาดกุดว่าดีกว่ามีกับแก้มนั่งกินอยู่หน้าตลาด
อยู่
เดี๋ยว
เลยสบายใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว เบาหวานเบาหวานขึ้นหรือเปล่าเนี่ยเบาหวานขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
บอกหานขึ้นมาสู้
คนนี้ก็ห่วงแต่เรื่องกินอย่างเดียว
เดี๋ยวเบาหวานผมขึ้น
โอเคค่อยว่ากัน
เดี๋ยวนะโอ้โห
หอดกุหลีกับโซ่ครับ
โอ้กะกลับเมื่อ ตัวเนาะ เส้นทางเราจะไปกันเหลืองนะกันเหลืองนะหางเขื่อนวังนองเนาะ เนี่ยเราตกลงแล้วเราไปกดเงินมาได้แล้ว เราก็ได้น้ำมันแล้ว
แต่เราจะเข้าได้ไหมแค่นั้นแหละ
เราจะเข้าได้ไหมแค่นั้นแหละแล้วก็ไปดูกันเนาะ อ่าแล้วก็
เราต้องต้องเนียนเลยล่ะ
เนียนยังไงเนียนยังไงคุณคุณเคยเนียนไหมล่ะ
เนียนก็คือแบบว่าเราไม่ต้องพูด
คุณเคยเนียนไหม
เราซื้อเครื่องดื่มแล้วแม่งขับเข้าเลย
ผมว่านะ หน้าคุณก็เนียนอยู่นะมันโดนแดดนะหน้าอาจารย์เชยิ่งเนียน
เนียนเนียน หน้ามันหน้า
เสียยากรนี่หน้ามันเลยล่ะ
โอ้
เขาไม่ค่อยมีคลิปลงนะแสนนครมันเป็นไร
เออไม่มีหรอกเขาก็ดูดเราของผมนี่แหละดูดคลิปผมนี่แหละประจำ เขาชอบดูด
ดำดีดำดุด
เออ